สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาชม
น้อยก็ได้
ศูนย์คูโบต้าสำโรงทาบนะครับ
หลายแต่เฮาเฮ็ดสิตาย สุดท้ายยังขาดเคิน สู้งานหนักทุกวันบ่หมานเงิน เส้นทางเดินหมานแต่ใจลา ลอย
ลอตเตอรี่ก็คือจังซื้อทุกงวด งานบุญงานบวชกินทานกับไปซอย
สนใจรถไถหรือรถเกี่ยวสามารถสอบถามได้เพิ่มเติมนะครับ เรื่องการผ่อนชำระหรือเงินดาวน์
คือจังมา
สินค้ามีพร้อมส่ง ได้ตลอดเวลา
ให้คิดสาว่าเจ้านายเฮาคือกำเก่า ให้คิดสาว่ามาใส่หนี้เขาสาดนี้ท่องคำว่าทน ในทุก